มาที่คนหนึ่งดีกว่าจอมน็อกเอาท์นะครับที่ มีโปรแกรมนะครับชกนัดชิงชนะเลิศมวยรอบนะครับที่ช่อง3นะครับเจ้าฉัตรเพชรสจ.โต้งปราจีนสถิติการชกของเขาเนี่ยถามเขาตรงๆเลยว่าน็อกมากี่ไฟต์แล้วรวมๆกันหลังๆเนี่ยเขาบอกจำไม่ได้นะครับแล้วผมถามเขาว่า แล้วเวลาขึ้นเวทีแต่ละครั้งเนี่ยฉัตรเพชรเนี่ยตั้งเป้าไว้ที่จะน็อกคู่ชกไหมเขาบอกเขาไม่เคยคิดเลยนะครับในการชกแต่ละครั้งเนี่ยก็คือชกไปตามเกณฑ์ชกไปตามแผนแต่ว่าจังหวะของเกมมันได้โอกาสมันมาก็เลยปิดเกมคู่ต่อสู้ชนะน็อกแบบรวดเลยนะครับก็โปรแกรมไฟต์ต่อไปของจอมน็อกเอาท์นะครับแห่งยุคนะครับก็จะชิงแชมป์นะครับมวยรอบที่ช่อง3กับนนทชัยจิตเมืองนนท์ครับก็ถือว่าเป็นนักชกที่แฟนมวยรู้จักนะครับเหมือนกับ ชกในบ้านผมถามว่าฉัตรเพชรกลัวหน้าเสือไหม จิตเมืองนนท์ช่อง3หน้าเสือแข่งโป๊กฉัตรเพชรบอกไม่กลัวครับมั่นใจซ้อมดีนะครับสู้เต็มที่แน่นอนแพ้ชนะไม่รู้ จะชกกันในวันเสาร์ที่8มกราคมนี้ครับศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ย เป็นรายการนัดปฐมฤกษ์ของเสี่ยเกมนะครับเทิดศักดิ์เทิดเทศรุ่งเรืองลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเสี่ยแขกนะครับที่ เป็นโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันมวยนัดแรกก็คือวันเสาร์ที่8มกราคมนี้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยศึกเจ้ามวยไทยซึ่งฉัตรเพชรเองก็จะชิงแชมป์ด้วยนะครับนัดชิงชนะเลิศมวยรอบนะครับกับทางด้านนนทชัยจิตเมืองนนท์ก็รอติดตามครับเดี๋ยวใกล้ๆจะไปเช็คฟิตเก็บภาพเก็บเนื้อตัวมาฝากอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับสำหรับฉัตรเพชรสจ.โต้งปราจีนนะ